แม่ครับ คือผมมีเรื่องจะรบกวนแม่นะครับ คือว่างี้ครับแม่ แม่ช่วยซื้อโลชั่นทาผิวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือแบบว่าผมมาโดนเพื่อนล้อตอนนี้ผมเครียดมากเลย เพื่อนล้อผมทุกวันเลยแม่ บอกว่าผมอะดำเนี่ย แม่ช่วยซื้อให้ผมหน่อยสิ ผมอยากขาว ผมอยากขาวครับแม่ แม่สนใจผมหน่อยสิ แม่ครับ ผมใจผมหน่อย
อะไรนะลูก ฮะ ว่าไงนะ ครีมเหรอ ได้ได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้เลย เอาครีมอะไรไปเลือกเอาเลยลูกในเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะแยะ ว่าแต่ อยากขาว เหรอ ใครเป็นคนบอกลูกอะลูก ให้ลูกไปซื้อโลชั่นมาทา แม่อยากเห็นหน้าจริงๆเลย เอาอะไรคิด เราอะ ให้พอกก็ไม่ขาวลูกดำมาจากกรรมพันธุ์ลูกเอ้ย
เพราะว่าเรา
อย่าให้เห็นหน้าเชียวนะไอ้คนที่บอกให้เราซื้อครีมเนี่ย ใช้ไม่ได้เลิกคบเลยลูก จริงอะแม่ เนี่ยหน้าเป็นอย่างนี้แหละ ฮะ คนนี้แหละลูก เนี่ย คนนี้แหละ อ๋อ คนเนี้ย โอ้ย อ๋อ ดูสิแม่ ล้อผมใหญ่เลย เขาอาจจะชื่นชมก็ได้ สองมาตรฐานชัดๆ เห็นผู้ชายหล่อไม่ได้เลย คนเราไม่ต้องคิดมองไปข้างหน้าลูก อย่ามองแม่อย่างนั้น แม่จะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราจะมายึดติดกับวัตถุนอกกายไม่ได้ ผิวพรรณเดี๋ยวพอแก่ตัวไปก็ต้อง เหี่ยวใช่ไหม เขาอาจจะแบบกลัวแม่
เอาตรงๆนะแม่
หมดเงินไง
แม่เนี่ยเห็นผู้ชายมาก่อนตลอดเลย เอาที่แม่สบายใจแล้วกัน ผมไม่เอาละ เฮ้อเหนื่อยใจ